สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวญ้อเมืองสกลอีกคือเก่าจ้า มื้อนี้สาวญ้อก็สิพามากินนี่เลยจ้า นะ ตำกุ้งสดบ่เห็นนะ <laughs> ตั้งกล้องจนเมื่อยแล้วล่ะจ้า ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะทุกคน ได้แค่นี้จริงๆ เอาอีหลี ไปได้ส่ำนี้อีหลีนะคะ เนาะ มื้อนี้ก็ตำกุ้งสดนะคะ ผักแกล้มเฮาก็สิมีอันนี้เลยจ้ะ นะ ผักเน่าหรือว่าชะอมนั่นเองนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือผักเน่านะ ภาษาญ้อสิเอิ้นผักเน่าเนาะ บางคนก็เอิ้นผักขานะ ก็สิมีผักสลัดเนาะพี่น้อง ผักกันจองคือเก่าจ้ะ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น มาค่ะ บ่ต้องเว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋า ฟ้าวกินฟ้าวแล้วนะคะ ฟ้าวกินฟ้าวไป <laughs> นะคะทุกคน มาค่ะ นำโลด อย่าลีลา ผู้ใดอยากก็มาเด้อพี่น้อง กลืนน้ำลายลัดก่อนค่ะ ข้าวปุ้นจ้ะ ขนมจีน กุ้งกะไซส์บ่ใหญ่เด้อ สาวญ้อบ่เอากุ้งตัวใหญ่นะคะ มันเหนียวไหมพี่น้อง เอาแค่พอดีสมน้ำสมเนื้อ อันนี้ก็จะเป็นส้มผัก ส้มผักนะคะ หรือผักดองนั่นเอง ถาดน้อยหรือว่าข่อยใส่มาหกเนาะ เดี๋ยวสาวญ้อต้องไปเรียนตั้งกล้องใหม่นะทุกคน อีหลีเด้อ สาวญ้อต้องไปเรียนตั้งกล้องใหม่นะ มันตั้งกล้องบ่ได้องศา มันจะเลยบ่เห็นกับข้าวไง พี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เนาะ นะ ฝากกดติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อ สิได้บ่พลาดคลิปต่อไปของสาวญ้อนะพี่น้อง บ่ได้พิธีรีตองหลาย ได้นำเลย คันผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วมันเป็นทรงแปลกๆนะคะ บ่ต้องตกใจเด้อ แล้วก็บ่ต้องสงสัยนะ พอดีว่าสาวญ้อนะใช้กล้องมือถืออัดในแนวนอนนะคะ อัดในแนวนอนคือลักษณะของการเฮ็ดช่องยูทูบ มันจะบ่คือกล้องแบบที่เฮาเบิ่งกันทั่วไป มันก็เลยสิเป็นทรงแปลกๆค่ะ เพราะว่าสาวญ้อบ่ได้ใช้กล้องอันนั้นแหม ถ้าเป็นกล้องอันนั้นมันก็ต้องใช้แบบ เขาเอิ้นว่าแม่นหยัง ถ้าใช้กล้องแบบนั้นถ่ายอะ คล้ายๆกล้องถ่ายรูปอะไรแบบนั้นอะ มันก็ต้องไปหาคอมพิวเตอร์มาตัดต่ออีก รอบนี้ผักกันจองบ่ได้เรื่องค่ะ แก่ มันหยาบๆค่ะ เฒ่าแล้วก็หยาบแล้วก็เหนียวไปเบิดคู่อันคู่แนวน่ะ บ่ว่าแต่คนนะ ผักหญ้าก็คือกัน กุ้งก็เอาพอดีพองาม พอดีสำหรับทุกอย่าง อย่ากินคำใหญ่หลาย มันสิหย่ำบ่ได้ น้ำก็ย้อยปุกๆอยู่เด้ อยากเผ็ดอยู่เด้ล่ะ ใส่หมากพริกน้อยเดียวหนึ่ง คนกินเผ็ดบ่ได้เนาะ เอาแค่พอดีพองามนะทุกคน ถาดมันน้อยหรือวะ พาข้าวสาวญ้อมันหกว่ะ คว่ำบึบลงนี่แล้วบ่ได้กินแล้วเนาะ อัดคลิปแต่ละเทื่อบ่ได้ยากหยังเด้ค่ะ ยากนำตั้งกล้อง คือสิได้มุมฉาก แล้วก็ไอ้ที่มองเหมือนไม่ได้มองกล้อง เหมือนมองอะไรสักอย่างข้างๆ นี่ก็คือ กล้องมือถือ มันจะเป็นสไตล์แบบว่า กล้องอยู่ พอเฮาตั้งแนวนอนแม่นบ่ กล้องมันสินอนมาอยู่ทางนึง แต่เราอะจะมองตรงกลาง มันก็เลยเป็นคือจั่ง จักเบิ่งอีหยังคือบ่แนมกล้องแม่ใหญ่อันนี้นะ ลักษณะมันก็เลยเป็นจั่งซั้น ยืดหลายก็บ่ได้เด้อ ท่อนหัวไม่มี สาวฉันเริ่มเผ็ดแล้ว ขนาดฉันใส่บักพริกหน่อยเดียวเด้นี่ แถมยังตำบ่แตกอีกเด้ ตำบ่แตกอีกเด้จ้ะ ด้วยความที่กลัวมันเผ็ดเนาะ ว่าสิใส่บักพริกจัก 3 เม็ดอยู่ ผักเน่า ผักเน่าหรือผักขานั่นเองเนาะทุกคน ผักก็ได้ สะซ้ายยาอย่าง หรือชะอมนั่นเองนะคะ ภาษาญ้อเมืองสกลเอิ้นผักเน่า ทางอื่นบ่รู้เอิ้นว่าแนวใด ผักดองค่ะ ผักดอง หกมะนาวอีหลีพี่น้อง โอ้ย ได้การขนาด เรื่องรสชาติบ่ต้องเว้าฮอด ผู้ลางคนกินบักพริกเม็ดหนึ่งก็เผ็ด สาวญ้อนี่คันเกิน 3 เม็ดนี่ ไหลไห้ อุ้ย สำพอเขาเว้า คนบ่กินเผ็ดบ่มีเหื่อมีแฮง จักว่าแม่นความผู้เฒ่าเพิ่นเว้าอีหลีเนาะ ได้ยินแต่ผู้เฒ่าเพิ่นเว้า ตำแจ่วมาจ้ำแน่ บ่ได้กิน บ่ได้จ้ำหมากเผ็ด มันบ่มีแฮง เพิ่นเว้า กินเผ็ดๆ ละไคแน่ พอมีเหื่อมีแฮงจักหน่อย หมากเผ็ดก็คือหมากพริก หมากพริกในภาษาไทย โอ้ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ผักสาวญ้อไหลลึดๆ ลงตะล่างล่ะ ตะล่างก็คือข้างล่างอะล่ะจ้ะ ก็คือข้างล่าง แต่ภาษาญ้อก็คือเอิ้นตะล่าง ใต้ล่างนั่นแหละ อันเดียวกัน <laughs> ตะล่าง ใต้ล่าง ข้างล่าง ความหมายเดียวกัน แค่เว้าคนละแนวซื่อ แนวละภาษา ภาษาไผภาษามันคือว่าแล้วเนาะ หมากพริกก็คือหมากพริก หมากเผ็ดก็คือหมากเผ็ด พริกก็คือพริก อันเดียวกัน สรุปก็คือ กินเข้าไปแล้วก็เผ็ดเหมือนกัน แต่เรียกคนละแนว เอิ้นคนละแนว ตามท้องถิ่นค่ะ ใครดูเข้ามาถึงตรงเนี้ย ติชมสาวญ้อได้เด้อพี่น้องจ๋า คอมเมนต์ติชมได้ สาวญ้อสิเอาไปปรับปรุงแก้ไข ว่ามันเป็นจั่งใดแน่ ติมาได้เลยจ้า คันแรงมาก็ฟาดบึ้มใส่คือกัน ตั้งสูงแล้วก็เมื่อยแขน ซ้ำสิกินแล้ว ดูดเส้นดีดใส่ตา ใส่เบิ่งเอานะ ดีดตับเข้าตา เผ็ดต้องทำยังไง เผ็ดกะซีด เนี่ย เผ็ดกะต้องเฮ็ดแบบนี้ ก็สิว่ามารยาทในการกินนิดนึงค่ะ สิว่าเด้เนาะ เอาน่า เพื่ออรรถรส เพื่ออรรถรสในการชม เพื่อความบันเทิง สาวญ้อค่ะกินอีหลี พี่น้องกะเบิ่งอีหลี แต่ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อความบันเทิงค่ะ หรือความม่วนซื่นหัวแซวนั่นแหละจ้า เรี่ยราดมากเลย ข้าวปุ้น ยาวๆเลยจ้ะ คำนี้ขอคำสุดท้ายเด้อ อิ่มแล้วจ้า บ่กินหลาย บ่ได้ย้านอ้วนเด้ มันเต็มกระเพาะน้อย เผ็ดดี เอาละจ้า บ่ไหวแล้ว เต็มกระเพาะ และที่สำคัญก็คือเผ็ดนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวญ้อก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ พี่น้องคะ คนที่เข้ามาเบิ่งคลิป คอมเมนต์ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ คลิปนี้สาวญ้อขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ